ซึ่งหลังการแถลงข่าวของ 6 พรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะคะ ทางตัวแทนของ 6 พรรคการเมืองก็ได้เดินทางมาที่กกต.ค่ะ เพื่อเรียกร้องให้กกต.นั้นเร่งประกาศผลนับคะแนนเลือกตั้งที่เหลืออีก 5% ค่ะ รวมถึงคะแนนดิบของการเลือกตั้งทั่วประเทศนอกราชอาณาจักรด้วยค่ะ นางลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์โฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ พร้อมด้วยตัวแทนจากพรรคอนาคตใหม่พรรคเพื่อชาติ พรรคพลังปวงชนไทยพรรคประชาชาติที่ลงนามร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อกกต.ค่ะให้เร่งดำเนินการเปิดเผยผลคะแนนเลือกตั้งทันทีนะคะหลังจากที่ผ่านมา 2 วันแล้วผลคะแนนยังไม่ออกมา นายนิคมบุญวิเศษหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยกล่าวว่าอยากให้กกต.นั้นทำงานอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรมด้วยการเปิดเผยผลการเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งผลการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรด้วยเนื่องจากขณะนี้คะแนนดิ้นไปดิ้นมาบางพรรคคะแนนหายไปนอกจากนั้นก็ยังขอให้กกต.นั้นนำบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรจากนิวซีแลนด์ที่มีอยู่ 1,500 กว่าใบนั้นมานับคะแนนรวมด้วยค่ะ ด้านนางสาวพรรณิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่กล่าวว่าเรียกร้องให้กกต.นั้นทำหน้าที่ให้สมกับที่ใช้เงินภาษีของประชาชนหลายพันล้านบาทในการจัดการเลือกตั้งซึ่งหากย้อนไปดูการเลือกตั้งในปี 2554 ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการได้ครบ 100% ภายในเวลา 7 ชั่วโมงหลังปิดหีบเลือกตั้งแต่ว่าตอนนี้ผ่านไปกว่า 36 ชั่วโมงแล้วผลการเลือกตั้งก็ยังคงไม่ออกมาก็ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต.ค่ะ ทางด้านนายธิดาถาวรเศรษฐ์ในฐานะประชาชนคณะอาสาสมัครตรวจสอบทุจริตการเลือกตั้งก็เดินทางมายื่นเรื่องต่อกกต.เช่นกันนะคะเรียกร้องให้กกต.นั้นตรวจสอบการรายงานคะแนนจากทุกหน่วยเลือกตั้งจำนวนบัตรดีบัตรเสียพร้อมกับตรวจสอบจำนวนบัตรเสียที่มีมากผิดปกติหรือนับใหม่ทั้งหมด หลังจากทางกลุ่มได้ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์การออกเสียงและการนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้ง 2,000 คนทั่วประเทศก็เห็นว่าปัญหาที่พบนั้นเป็นเรื่องของความบกพร่องและไร้ประสิทธิภาพการจัดการเลือกตั้งซึ่งนำไปสู่การตั้งข้อสงสัยถึงความโปร่งใส 11 เรื่องส่งผลเสียต่อการทำงานของกกต.ทั้งในแง่การถูกแทรกแซงจากอำนาจรัฐและความบกพร่องในการทำหน้าที่ค่ะ